สวัสดีครับ คนเดิมนะครับเมย์ วันนี้ผมก็จะพามาวิวแถวบริเวณ หน้าวัดพระธาตุแช่แห้งอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ มุมนี้เป็นมุมส่วนตัว ที่ผมมองแล้วว่ามันสวยนะครับมันเป็นอะไรที่ธรรมชาติมาก แต่ผมก็ไม่รู้ว่า เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องจะชอบหรือเปล่าครับแต่ผมก็อยากจะเอามาให้ชมกัน เพราะผมจะชอบอะไรที่ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างนี่จะเป็น ต้นข้าวนะครับ บางที่ก็เกี่ยวแล้วบางที่ก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับแล้วแต่ว่าเขาปลูกไม่พร้อมกัน แต่ที่เห็นมีผ้าคลุมนี้จะเป็น กองข้าวที่ชาวนามากองไว้เตรียมที่จะ นวดออกจาก ออกจากต้นมันให้เป็นเมล็ดเพื่อที่ว่า เสร็จสิ้นกระบวนการการทำนานะครับผม ก็สวยนะครับก็ ผมจะชอบอะไรประมาณนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกคนจะชอบ ครับถ้าชอบก็ รบกวน กดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมกดติดตามให้ด้วยก็ ไม่มีอะไรมากครับเป็นคลิปสั้นๆเป็นมุม เล็กๆสวยๆที่ผมอยากจะนำมาให้ชมกันครับ บริเวณนี้ก็จะมีร้านอาหารแล้วก็มีจุดเช็คอินนะครับผม อ่าประมาณ สองสาม ร้านนะครับก็มาจิบกาแฟมาทานข้าวกันได้นะครับผม นะครับไงก็ฝากด้วยนะครับ อ่าผมให้ดูอีกหน่อยนึง นี่นะครับ ครับผมวันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาก็ ถือเอาแบบนี้นะครับผมนะครับ อ่าให้เห็นหน้าคนถ่ายนิดนึง ครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ